สบายดีมื้อนี้บ่าวเอื้อก็เข้าป่าอีกแล้วเนาะ เข้าป่าหาเห็ดปวกว่าสิได้บ่หรือบ่ได้ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเด้อครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ ตอนนี้บ่าวเอื้อกำลังฮอดป่าเนาะ มาเบิ่งนำกันว่าสิได้บ่ ฮอดป่าแล้ว โอ้ย เห็ดอีหยังนี่ เห็ดอีหยังสมาเต็มต่ออยู่นี่ เห็ดขาว เห็ด เฮ้อ เห็ดขาว มึงนี่นี่ นี่แต่ดอกกำลังงามเด้อสิบอกให้ นี่ แต่ดอกกำลังน้อยๆ เห็ดขาว เห็ดขาว เอามาแกง มาแกงใส่เห็ด เอ้ย มาแกงใส่อันหน่อไม้ แกงใส่อันนี้ก็แซ่บ เก็บแบบนี้เลยแหละเจ้า บ่ได้ บ่ได้ เก็บมือเดียวเนาะ เห็ดขาว อืม ทางนี้แห้งก็งาม เก็บให้เบิด บ่ให้เหลือ ถ้า ถ้าบ่ ซ้ำนี่ ถ้าบ่เอื้อบ่เก็บนั่น มามื้ออื่นน่ะบ่พอเนาะ เพราะว่าป่านี่หลายคนเลาะ โอ้ย หอมเห็ดเด้ เห็ดขาวจ้า นี่เห็ดขาว งามๆเลย แป๊บนึง ทางพี่ก็มีเด้ ทางพี่ก็งามคือกันเด้ เอื้อยเพิ่นก็เอิ้นเนาะ ทางพุ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเพาะเห็ดหรือว่าแนวใด เอิ้นอยู่ สองเทื่อสามเทื่อแล้วล่ะ <coughs> แต่ว่าบ่เอื้อสิเอาเห็ดขาวซะก่อน ไป เบิดแล้ว <laughs> ยุ้มตวด ยุ้มตวด ไปเบิ่ง เอื้อยเพิ่นเอิ้นสองเทื่อสามเทื่อแล้ว บ่ฮู้ว่าเพิ่นเพาะเห็ดหรือบ่ เห็ดปวก เห็ดปวกแดง
ดอกเดียว
<laughs> ดอกเดียว นี่เห็ดปวก เห็นหน้าเห็ดปวกแล้วบ่ดิ โอ้ย ตายไปหาหมู่มันขนาดนี้ หาไปหามาสุดท้าย พ้อเห็ดดินเด้อจ้ะ พ้อเห็ดดินดอกหนึ่ง นี่เด้อเห็ดดิน เห็ดดินอีกแล้ว มาเบิ่งนำกันว่าสิมีหมู่มันบ่เนาะ เจ้าก็ต้องมีสักดอกสองดอกนะ คือบ่มีหมู่ละเธอ ดอกเดียวโคโลบ่ หาซอยกันหาซอยกัน มีหรือบ่ เขี่ยเบิ่งดูสักบาท บ่เห็นเนาะ อันนี้ก็บ่แม่น เบิดเลยล่ะ ไปติดตามชมอีก ต่อไป หม้องนี้บ่มีซ้ำ <laughs> เลาะเบิ่งเนาะ สิมีอีกอยู่บ่นี่ สิได้หรือบ่ได้ ก็มาลุ้นไปนำกัน นี่ก็เห็ดเบื่อบ่นี่ เห็ดเบื่อทางนี้ก็ได้ ไปป่าต่อไปเนาะ โอ้ย มื้อนี้ก็มากับเอื้อยสองคนอีกแล้วเนาะ มาเบิ่งไปนำกัน ว่าสิได้เห็ดปวกหรือบ่ <laughs> เขาเจ้าคือได้เก็บบัดเฮามาคือบ่ได้ ได้ดอกเดียวนั่นบ่ เห็ดอิหยัง เห็ดดิน แม่นอยู่นะ
แหม
เออ สองดอก เอ๊ะ
เออเฮ็ด
อันนี้เห็ดดิน ส่วนอันนี้เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งยังคือเป็นจั่งซี้เจ๊
จักเฮ็ดเพิ่นก็มีหลายพัน
กินได้อยู่ซะ
ไหน ไหน
กินได้เนาะ <laughs> เห็ดเผิ่งก็หลายสายพันธุ์จนบ่เอื้อจำบ่ได้ <laughs> เคลียร์ต่อไป เคลียร์เบิ่งดู
เฮ็ดอันนี้บ่เป็นหมู่ดอก มันคือเฮ็ดอีก
จักแล้วเฮ้ยเธอว่า
เฮ็ดอันนั้นมันก็คันว่าเป็นหมู่ก็เครียดจนเป็น เป็นที่รถอย่างนี้
คือว่ามันออกลาย อันนี้เห็ดคนเบื่อเด้อ บ่แม่นเห็ดผีเบื่อ เห็ดคนเบื่อ ทางนี้ก็บ่มีเนาะ โอ้ย มาลุ้นไปนำกัน น้อยหรือหลายก็เก็บน้อยใส่ ชมผสมประสานกันก็สิได้ พอได้กินอยู่ดอก ทางนี้ก็บ่มีว่ะ ป่า ไปป่าต่อไป ป่านี่บ่มีแล้ว เคลียร์เบิ่งแล้วเด้อ เอื้อยเพิ่นเอิ้น พ่อเฮ็ดอิหยังนี่ ป๊าดโถ สมาซ้อนร้อนอยู่นี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก ปี๊บ จัดไป สิเก็บให้เบิ่งเด้อ ดิ นี่ อืม เห็ดดินงามๆเลยนี่ อืม นี่ดอกน้อย อันนี้ก็ดอกใหญ่ก็ โอ้ย เอาคือเก่า มีอีกสองดอก เอาออกเป็นแปะเลยตัวนี้ ซ้ำนี่กะ ซ้ำนี่กะ เอาคือเก่า ไปข้างนี้ดู บ่มีบ่ สิแหละ เวลาเห็ดดินมันออก มันสิออกประมาณนี้นะ หือ มีฝุ่นอีกดอกหนึ่งบ่ เห็ดปวกบ่พอก็เอาเห็ดดินเนาะ สำนี้ก็เอาแล้ว
ตั้งแห้งไว้ หมุน
ไปไปหาป่าต่อไปสิมีอีหยังอีกบ่ มีให้ลุ้นมีให้ลุ้น เอื้อยเพิ่นเอิ้น เห็นเห็ดพี่น้อง
หาคือกัน
เห็นเห็ดอีกแล้ว เห็ดดินอีกแล้ว นี่ดอกนึง เอ้ยสำนี้ก็เอาแล้วเนาะ สำนี้ก็งามแล้วไปเบิ่งไปลุ้นนำกันอีก เขาเจ้าก็มาหาคือกัน มาเบิ่งอันนี้ของเจคำเนาะ
สบายดีพี่น้อง ไปจนเมื่อยจังมาสบายดี
ไปจน <laughs> ไปจนเมื่อย ได้หน่อไม้มาแกง อันนี้ก็ตา สองไอ้น้อง <laughs> ได้พอได้แกงอยู่เด้อ คลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อ แล้วก็ติดตามชมคลิปต่อๆไปของบ่าวเอื้อแล้วก็ บ่าวน้ำแล้วก็ เจ๊คำเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเอื้อหน่อยเด้อคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี